สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามาพูดถึงปัญหาที่กำลังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของคนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นั่นคือการเผาฟางข้าว ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของปัญหาฝุ่น PM 2.5 ณ ตอนนี้ค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชม การเผาฟางข้าวหลังการเก็บเกี่ยว เป็นวิธีที่เกษตรกรใช้เพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับการเพาะปลูกครั้งใหม่ และยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เกษตรกรลดต้นทุนในการจัดเก็บฟางข้าวอีกด้วยครับ แต่ผลกระทบที่ตามมาก็คือ ควันและฝุ่นละอองที่กระจายไปทั่วพื้นที่ ส่งผลเสียต่อสุขภาพประชาชนและคุณภาพอากาศในจังหวัดครับ
ล่าสุดหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ได้เริ่มรณรงค์ให้เกษตรกรเปลี่ยนมาใช้วิธีการจัดการฟางข้าวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การไถกลบตอซัง หรือการนำฟางข้าวไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆค่ะ
และที่สำคัญนะครับ การร่วมมือกันของทุกภาคส่วน รวมไปถึงการตระหนักของประชาชน จะช่วยลดผลกระทบจากการเผาฟางข้าว และปัญหาฝุ่น PM 2.5 ในระยะยาวได้ครับ
ขอบคุณสำหรับสถานการณ์การเผาฟางข้าวในจังหวัดเชียงใหม่ ขณะนี้เรามีผู้สื่อข่าวลงภาคสนาม ติดตามความคืบหน้าอยู่ จะเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันนางสาวนภัสสรแสงเจริญ นักข่าวภาคสนามของในวันนี้ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่การเกษตร ที่มีการเผาฟางข้าวมากที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และ คุณเห็นด้านหลังไหมคะ จะเป็นชาวเกษตรกรค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์เขากันนะคะว่าเหตุใดเขาไม่นำฟางข้าวไปทำอย่างอื่นนอกจากการเผาค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับชาวเกษตรกรในพื้นที่ทั้งสองท่านนะคะ เรามาถามคำถามกันดีกว่าค่ะ คำถามแรกนะคะ อยากสอบถามว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะเผาฟางข้าวแทนการนำฟางข้าวไปทำอย่างอื่นคะ
ก็คือการเผามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็ต้นทุนต่ำ ไม่ต้องมาจัดเก็บฟางข้าวประมาณนี้ครับ
ค่ะ คำถามที่สองนะคะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าการเผาฟางข้าวเนี่ยมันทำให้โลกของเราเกิดมลพิษค่ะ
เอาความจริงพวกผมก็รู้กันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีทางเลือก อย่างที่พี่เขียวบอกครับ พวกเราก็ต้อง ประหยัดต้นทุนไว้
อืม ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ และการรายงานข่าวภาคสนามของวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณณภัสสรสำหรับรายงานสดจากพื้นที่ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เราจะรายงานให้ทราบในช่วงข่าวต่อไปครับ รายงานสดจากเชียงใหม่วันนี้ สวัสดีครับ